สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวนี้นะครับ Ultrasonic เป็นตัววัดระยะทางนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นในตัว log ที่ทำเอาไว้นะครับ ก็จะห่างอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบ เซนนะครับ โดยประมาณ สามสิบเก้า เซนนะครับ ก็คือจากตัวเซนเซอร์นะครับ วิ่งเข้ามาที่กล้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามือขวางดูนะครับอ่าจะเห็นว่าระยะลดนะครับอ่าผมขวางไป ทีนี้ผมจะขวางไปลึกๆอ่า แอล อี ดี ก็จะติดนะครับ ถ้าน้อยกว่า สิบนะผมเขียนโปรแกรมเอาไว้ให้ติดนะครับโอเคตัวนี้เป็นตัววัดระยะทางนะครับ ก็สามารถใช้วัดระยะทางได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อวงจรตัวนี้กันนะครับ การต่อวงจรนะครับ ตัวเซนเซอร์นะครับ ก็จะมี สอง ขานะครับ เป็นขา trig กับขา Echo นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวขา Echo เนี่ยเราจะไปไว้ขา ดี สอง นะครับ ส่วนขา trig นะครับ ก็จะไว้ขา ดี หนึ่ง นะครับ แล้วเราก็ต่อตัว แอล อี ดี เป็นสถานะนะครับ อยู่ที่ขา ดี ศูนย์ ตัวนี้นะครับต้องใช้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ให้กับตัวเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าเป็นไฟจากบอร์ดตัว controller ตัวนี้นะครับ ก็จะทำงานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะให้ไฟอยู่ที่ สาม โวลต์ สามจุดสาม โวลต์นั่นเองนะครับ ทำให้กำลังการทำงานหรือว่าการไดเนี่ยของเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่พอนะครับ แต่ถ้าใครจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวบอร์ดตัวนี้แล้วหาแหล่งจ่ายไม่ได้นะครับ ตัว วี ยู ตัว pin นี้นะครับ ไฟตรงนี้นะครับ จะเป็นการดึงไฟจาก ยู เอส บี โดยตรง ซึ่งไฟจาก ยู เอส บี นะครับ ก็จะเป็นไฟ ห้า โวลต์นะครับ แต่ในกรณีที่ใครต่อไฟนอกให้เป็นไฟเลี้ยงจากด้านนอกให้ก็ไปเอาไฟจากด้านนอกมาใช้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่โค้ดกันนะครับ ว่าโค้ดเขียนยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้เอาไว้ให้นะครับ ก็สามารถเข้ามาปุ๊บแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับสิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือว่าตรงนี้นะครับ ก็จะไม่มี library อะไรที่เป็น library นอกนะครับ เป็น library เบื้องต้นที่ Arduino ไอ ดี อี มีมาให้ใช้นะครับ เราก็ Copy ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปวางเลยนะครับ พอเราเอามาใช้กับตัวของ Node MCU นะครับ สิ่งที่เราต้องแก้ก็คือว่าเราต้องแก้ขา trig นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น ดี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ขา Echo เปลี่ยนเป็น ดี สอง นะครับ ส่วน แอล อี ดี นะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ ดี ศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นตัวแปร duration นะครับ แล้วก็ distance นะครับ ส่วนตรง duration เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวแปรที่มีในโค้ดพื้นฐานที่เขามีให้นะครับ ตรงนี้เป็นสมการที่เขาเอามาใช้นะครับ ส่วนเราก็จะใช้ distance นะครับ ไปเก็บค่าอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อันตรงนี้รู้เอาไว้ว่าเป็นสมการเฉยๆนะครับ แล้วก็ตัว distance ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นระยะที่เราเอามาใช้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ทั้งก้อนเลยใน loop ตรงนี้นะครับ เป็นสมการของเขานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว setup นะครับ setup ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือว่าตอนแรกเราจะให้ตัว serial begin อยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ ทุกครั้งที่มีการ burn โปรแกรมหรือเปิดเข้ามาใหม่จะพิมพ์คำว่า Micro Project Thailand นะครับ ทีนี้เราต้องรู้ตรงที่ว่าตัว trig นะครับกับตัว Echo นะครับ คือตัว trig นะครับก็เป็นการส่งเสียงออกไปนะครับ ทีนี้เราก็เลยจะต้องให้เขาเป็น output นะครับ เพราะว่าเขาจะได้ ทำทำการ output ไปที่ขา trig ให้นะครับ ส่วนขาของ Echo นะครับ เป็นขา read นะครับ พอ read data เข้ามาได้นะครับ ขา pin echo เป็นขา read นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องให้สถานะเขาเป็น input นะครับ ทีนี้ส่วน แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ก็เป็นการโชว์ไฟออกมานะครับ สถานะก็เป็น output เช่นกันนะครับ โอเค เมื่อกี้จากที่กล่าวข้างต้นแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นเพียงแค่สมการนะครับ ที่เขาทำเอาไว้ให้เราก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ตัว distance เนี่ยนะครับที่เราจะเอามาใช้ก็คือหน่วยตรงนี้นะครับ เป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัว distance ตัวนี้นะครับ มาเช็คนะครับว่าถ้าเกิดค่าน้อยกว่า สิบ เซนนะครับ เราจะให้ไฟติดนะครับ และถ้ามากกว่านั้นก็ให้ไฟดับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกทีนึงนะครับอ่าพอเราเอามือขวางปุ๊บก็จะได้ค่านะครับอ่าทำให้ไฟติดน้อยกว่า สิบอ่านี่นะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ